แม่น้องที่จะสอบกพเคยเจอโจทย์ข้อนี้แล้วใช่ไหมและข้อนี้เนี่ยเป็นหนึ่งข้อที่น้องหลายคนเนี่ยโดนหลอกมากที่สุด วันนี้ลองมาเช็คกันหน่อยว่าถ้าน้องเจอข้อสอบกพตรงนี้ น้องจะโดนหลอกหรือเปล่า <laughs> กติกาถามง่ายๆครับน้องเขาบอกว่าต้องการรวมส่วนราชการนะครับที่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นไฮไลท์ตรงนี้ดีๆนะคือคำว่าเพิ่มขึ้น จะต้องตราเป็นกฎหมายอะไรคราวนี้พี่บัสให้เป็นเกร็ดความรู้ก่อนที่จะขยายความน้องแบบนี้นิดนึงการตรากฎหมายเนี่ยภาษาชาวบ้านนะเราเรียกว่าต้องออกกฎหมายอะไรมารับรอง คราวนี้มันก็จะมีลำดับศักดิ์ของกฎหมายอยู่ พระราชบัญญัติหรือเราเรียกว่าพรบแล้วก็พระราชกฤษฎีกา หรือเราเรียกกันง่ายๆก็คือพรดนะครับแล้วก็กฎกระทรวง คราวนี้ลองตอบในคอมเมนต์ดูว่าน้องเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่าแต่พี่บัสบอกเลยนะ 80% โดนหลอกแต่คราวนี้ถ้าอยากจะเจาะลึกจริงๆพี่บัสอธิบายแบบนี้ครับนี่คราวนี้ในข้อสอบกพนะเพราะว่าเราเรียนเพื่อทำข้อสอบให้ได้รู้เยอะแต่ทำข้อสอบไม่ได้เนี่ยมันไม่มีผลอะไร คราวนี้พี่บัสสกัดตัวข้อสอบมาให้เรียบร้อยแล้วครับตัวข้อสอบจริงๆเนี่ยมันจะมีการถามทั้งหมดอยู่ประมาณ4กลุ่มหลักๆคือเขาเรียกว่าจัดตั้งนะครับรวมหรือโอนเปลี่ยนชื่อแล้วก็ยุบโดยปกติแล้วจะมีการเติมตรงนี้ทั้ง2ตัวแต่ความจริงมันมีเยอะกว่านี้เนาะพี่บัสยังไม่ได้สรุปมาให้นะครับเอาหลักประเด็นตรงนี้ก่อนคราวนี้เวลาที่น้องดูว่าพี่บัสครับไม่ว่าผมจะทำนู่นนี่นั่นเนี่ยผมรู้ได้ไงว่าผมต้องใช้เป็นพระราชบัญญัติหรือพรบหรือเราจะใช้เป็นพระราชกฤษฎีกาหรือพรดกติกาการดูง่ายๆพี่บัสให้เทคนิคแบบนี้ครับหากเป็นพระราชบัญญัติหรือพรบพระราชบัญญัติอันนี้ง่ายๆครับน้องคือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินครับเงินเงินทองทองนะเพราะอะไรครับน้องคราวนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองต้องผ่านตัวรัฐสภาดังนั้นต้องเป็นพรบแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่เงินเงินทองทอง นะครับลำดับศักดิ์ก็จะลงมาก็จะเป็นพรดคราวนี้คิดตามพอมิบัตครับแบบง่ายๆ หากเป็นการจัดตั้งน้องถามเลยจัดตั้งใช้เงินไหมใช้ถูกป่ะหน่วยงานเกิดขึ้นต้องมีคนอยู่ในหน่วยงานมีข้าราชการเกิดขึ้นจ่ายเงินเดือนไหมจ่ายเงินเดือนดังนั้นเนี่ยใช้เงินไหมใช้เงินเวลาเราตอบเลยทันทีว่าเป็นพรบง่ายๆเรียนด้วยความเข้าใจ คราวนี้การรวมหรือการโอนครับน้องการรวมหรือการโอนเนี่ยเราก็ต้องแยกออกมาเป็น2ประเด็นถ้าใช้เงินมีการใช้เงินมีการจ้างตัวข้าราชการเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นมีการใช้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นอันนี้ใช้เงินเราเป็นพรบแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช้เงินอย่างเช่นเป็นการโอนเข้าด้วยกันแล้วปรากฏว่าไม่มีตำแหน่งอะไรเพิ่มขึ้นเลยเราจะเป็นพรดนี่เห็นปะเห็นไหมเรียนด้วยความเข้าใจและเราจะไม่สอบผ่านได้ยังไงคราวนี้เปลี่ยนชื่อโอ้โหแค่เปลี่ยนชื่อหน่วยงานไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องมีอัตราตำแหน่งอะไรเพิ่มขึ้นเป็นพรด และอันสุดท้ายการยุบครับน้องแน่นอนโอ้โหนะฮะยุบเนี่ยได้เงินคืนด้วย <laughs> นะมีเงินงบประมาณกลับมาด้วยดังนั้นยุบจริงๆเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเพิ่มเลยกลายเป็นพรดดังนั้นกลับมาตรงนี้ครับน้องที่น้องโดนหลอกกันเยอะมากที่สุดคราวนี้กลับมาลูกจ้างเพิ่มขึ้น ลูกจ้างเพิ่มขึ้นใช้เงินไหม คำตอบคือใช้เงิน ถ้าใช้เงินข้อนี้เลยตอบเป็นพระราชบัญญัติครับ ข้อนี้เลยตอบข้อ 2 ครับ แค่นี้แหละง่ายๆ โอเคไหมครับอ่ะคราวนี้ลองบอกพี่บัสนิดนึง ถ้าสมมติว่าน้องไปเจอข้อสอบแบบนี้ จากตอนแรกที่โดนหลอกตอนแรกที่ไม่มีความรู้เลย ได้เทคนิคของพี่บัสไป เจอโจทย์ข้อนี้ข้อสอบกพน้องควรต้องตอบอะไร เบอร์ 1 2 3 หรือ 4 คอมเมนต์บอกพี่บัสนิดนึง เดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้เป็นรายบุคคล และฝึกทุกวันเก่งขึ้นทุกวัน และการสอบกพของน้องจะเป็นเรื่องง่ายตลอดไป อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เลยครับใครที่อยากสอบผ่านกพในรอบเดียวแบบนี้โดยเฉพาะปี 67 รอบนี้เนอะเปิดที่นั่งเยอะมากๆแบบนี้ ไม่อยากให้น้องพลาดอยากให้การสอบรอบนี้เป็นครั้งสุดท้าย อย่าลืมกดติดตามไปที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อนสวัสดีครับ